มแตะไหล่แล้วก็ปรบปรบปรบแตะผมแตะไหล่แล้วเอามือวางไว้บน นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงหรือยังคะ ตรงแล้วค่ะเอามือไว้ข้างหลังค่ะมือไว้ข้างหลังนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดี มือไว้ข้างหลังค่ะนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดีต่อไปนิ้ว กลางนิ้วกลางอยู่ไหนนิ้วกลางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดีต่อไปนิ้ว นางนิ้วนางอยู่ไหนนิ้วนางอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดีไปต้านนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดีต่อไป10 นิ้ว10 นิ้วอยู่ไหน10 นิ้วอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจไปก่อนลาสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน Good morning. How are you? I'm fine, thank you. And you? เอามือวางไว้บนตักแตะผมแตะไหล่แล้วก็ปรบปรบปรบแตะผมแตะไหล่แล้วเอามือวางไว้บนตักเด็กพูดตามครูแพรวไตต้าครับไตต้านั่งดีๆสัปดาห์นี้ เราเรียนหน่วย สนุกกับตัวเลข สัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วยสนุกกับ ตัวเลขนั่นเองเด็กรู้จักตัวเลขไหมคะ รู้จักตัวเลขอะไรบ้าง
เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข
รู้ไหม
4 เลข 5 เลข 6 เลข
เลข 6
7 เลข 8 เลข 9 เลข
โอ้เก่งมากเลยค่ะปรบให้ตัวเองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลง ตามหานกกันดีกว่าพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วแต่ต้านนั่งที่ของตัวเอง พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วร้องเพลงพร้อมกันนั่นนกบินมาลิบลินกกระจิบ1 2 3 4 5บินสูงบินลอยมา6 7 8 9 10 ตัวมีนกกี่ตัวคะ10 ตัวเอาใหม่อีกหนึ่งรอบนั่นนกบินมาลิบลินกกระจิบ1 2 3 4 5บินสูงบินลอยมา6 7 8 9 10 ตัว มีนกทั้งหมดกี่ตัวลูก จริงไหมมานับพร้อมกันนับพร้อมกันใหม่พร้อมกั หนึ่ง
สอง
สามสี่ห้า
หกเจ็ดแปดเก้า10
โอ้มีนกกี่ตัวนะคะ10ตัวเก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะเดี๋ยววันนี้ครูแพรวมีบัตรตัวเลขนะคะมาให้เด็กดู เลขอะไรเอ่ย เลขหนึ่งมีดวงจันทร์กี่ดวง กี่ดวงคะหนึ่งดวงอ่ะต่อไปมาดูเลขอะไรคะ
เลขสอง
ลูกอะไรคะ มีกี่ตัวนับพร้อมกันหนึ่งนับก่อนนับก่อนหนึ่ง มีนกฮูกกี่ตัวสองตัว อ่ะต่อไปเลขสามมีดอกไม้กี่ดอกนะหนึ่ง
สองสาม
มีกี่ดอกคะสามอ่ะชูนิ้วชูนิ้วขึ้นสามดอกไตตันน้องตีน่าอ่ะต่อไปเลขสี่ไก่มีไก่กี่ตัวนับพร้อมกันหนึ่ง นับใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งหนึ่ง สามสี่มีกี่ตัวคะสี่ตัวอ่ะต่อนั่งดีๆลูกต่อนั่งดีๆอ่ะต่อไป เลขห้ามีหลังคา ลูกอะไรคะ นับเป็ดพร้อมกันหนึ่ง มีเป็ดกี่ตัว ห้าตัวนั่นเองอ่ะต่อไป เลขหกลูกอะไรคะ มานับดูว่าลูกโป่งมีกี่ลูกนะพร้อมกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาใหม่นะใหม่ดูที่มือครูแพลวชี้อ่ะนับใหม่พร้อมกันหนึ่งเอาใหม่ไม่เอาแบบนี้ค่ะไปช้าๆพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีลูกโป่งกี่ลูกหกลูกอ่ะต่อไป เลขอะไรคะเลขเจ็ดอ่ะนับพร้อมกันหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดมีแมวกี่ตัวเจ็ดตัวอ่ะต่อไปเลขอะไรคะ เลขแปดอ่ะมานับเต่าพร้อมกันหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะยังมีเก้าอยู่ดูมือแพลวก่อนอ่ะนับไปพร้อมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีเต่ากี่ตัวคะแปดตัว อ่ะต่อไปเลขอะไรคะ เลขอะไรลูกเลขเก้าอ่ะมานับบ้านพร้อมกันว่ามีบ้านกี่หลังนับหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีบ้านทั้งหมดกี่หลังคะเก้าหลังนั่นเองต่อไปเลขอะไรเอ่ย เลข10มีหนึ่งกับศูนย์อ่ะลูกอะไรเอ่ย หมวกวันคริสต์มาสใช่ไหมคะอ่ะมานับพร้อมกันหนึ่งสองเก่งมาก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มีทั้งหมดกี่ใบ10ใบนั่นเองอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้เราได้มารู้จักกับตัวเลขแล้วนะคะเรานับเลขหนึ่งถึงเลขอะไรนะเมื่อกี้หนึ่งถึง10อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะอีกรอบหนึ่งก่อนนะพร้อมกันหนึ่งสอง
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
10เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ รู้จักตัวเลขแล้วทีนี้ครูแพรวจะให้เด็กๆจับฉลากว่าแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1กลุ่มที่2และก็กลุ่มที่3ใครจับฉลากได้เลขอะไรคะเลขอะไรคะเลข1ให้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันใครจับฉลากได้เลข2ให้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันและก็เลข1ก่อน
โอ้โหอีกแล้วอ่ะไม่ตกเลย
กลุ่มที่หนึ่งอ่ะจับเลยหลับตาหลับตาหลับตาเออ โอเค
ทำไมหนูได้เลข
เลข8เอาเรียบร้อยหรือยังเร็วๆ อ่ะโอเคน้องร้อยโอเค อ่ะโอเค อ่ะ กลุ่มนี้อ่ะกลุ่มเลขอะไรกลุ่มเลขอะไรคะเลข2อ่ะจับฉลาก อ่ะจับแล้วลูก เออเอาเร็ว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  เออครบแล้วใช่ไหมอ่ะกลุ่มสุดท้ายกลุ่มเลข3อ่ะ จับเลยค่ะ โอเคได้ยัง โอเค ใช่ได้หนึ่งเส้นอ่ะได้ยังได้ยัง โอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะแจกเส้นได้คนละหนึ่งเส้นนะคะ จะแจกเส้นได้คนละหนึ่งเส้น อ่ะเอากลุ่มที่หนึ่งก่อน อ่ะกลุ่มหนึ่งอ่ะกลุ่มหนึ่งมีกี่คน1 2 3 4 5 6อ่ะนั่งให้เรียบร้อยก่อนค่ะ2 4อ่ะแจกเพื่อนคนละหนึ่งเส้นนะคะเดี๋ยว อ่ะกลุ่มนี้มีกี่คน2 4 6อ่ะ2 4 6อ่ะแจกเพื่อนคนละหนึ่งเส้น
แต่หนูได้สามเส้น
อ่ะกลุ่มนี้มีกี่คน5คน2 4 5มาเต้นแจกเพื่อน
โอ้โห
อ่ะได้แล้วร้อยเชือกตามตัวเลขนะนี่
นับด้วย
นับด้วยอ่ะถอยออกอีกถอยออกอีกห่างๆกันอันนี้เลขใครเลขใครอ่ะหนูก็ร้อยหลอด5อัน
สาม
อ่ะห้ามร้อยเอาวางถอยหลังลูกถอยหลังลูกเออถอยหลัง
ได้เลขเก้า
เออได้เลข9ก็ร้อยหลอดกี่อันคะ เลข7ก็ร้อยหลอดกี่อัน7นับด้วยลูกนับด้วย ถ้าใครเสร็จแล้วมาให้คุณครูดูได้เดี๋ยวคุณครูจะร้อยใส่ตัวเลขให้เด็กๆร้อยใส่ตัวเลขให้เด็กๆนะ
สีน้ำก็ได้แต่เราไม่รู้สีน้ำไม่ได้
ร้อยเลยลูก
ใช่เขาบอกว่า
ไหน นี่น้องเอิญอ่ะน้องเอิญเสร็จแล้วอ่ะน้องเอิญมาให้เพื่อนดูน้องเอิญได้เลขอะไรบอกเพื่อนหน่อย อ่ะน้องเอิญได้เลข2น้องเอิญร้อยหลอดกี่อันคะ2อันอีกไหมน้องเอิญเรียบร้อยแล้วตบให้น้องเอิญหน่อย แล้ว
ได้เยอะไหม
ช่วยร้อยเลข2ใช่ไหมคะ
เอาไปหมดเลย
ไปเอาบัตรมาด้วยต้องไปเอาบัตรตัวเองมาด้วยค่ะ ถือไว้ นี่เลข2ใช่ไหมคะ
มันเป็นหลอด มันได้เลขสอง เรา ไป
น้องเอิญถือรอเพื่อนเลข2เพื่อนไหนให้เพื่อนร้อยตรงนี้อันนี้เลข7ใช่ไหมเลข7เรานับก่อนครบไหม1 2 3 4ยังไม่ครบได้เพิ่งจะได้4อันเองลูกอันนี้เลขอะไรคะ เล ข8นะ6อ่ะแจกเพื่อนคนละหนึ่งเส้น
แต่หนูได้สามไม่ใช่เหรอ
อ่ะกลุ่มนี้มีกี่คน5คน2 4 5มาเพื่อนแจกเพื่อน
โอ้โห
อ่ะได้แล้วร้อยเชือกตามตัวเลขนะนี่
นับด้วย
นับด้วยอ่ะถอยออกอีกถอยออกอีกห่างๆกันอันนี้เลขใครเลขใครอ่ะหนูก็ร้อยหลอด5อัน อ่ะห้ามร้อยเอามาถอยหลังลูกถอยหลังลูกเออถอยหลัง เออได้เลข9ก็ร้อยหลอดกี่อันคะ เลข7ก็ร้อยหลอดกี่อัน7นับด้วยลูกนับด้วย ถ้าใครเสร็จแล้วมาให้คุณครูดูได้เดี๋ยวคุณครูจะร้อยใส่ตัวเลขให้เด็กๆร้อยใส่ตัวเลขให้เด็กๆนะ ร้อยเลยลูก ไหนนี่น้องเอิญอ่ะน้องเอิญเสร็จแล้วอ่ะน้องเอิญให้เพื่อนดูน้องเอิญได้เลขอะไรบอกเพื่อนหน่อย อ่ะน้องเอิญได้เลข2น้องเอิญร้อยหลอดกี่อันคะ2อันเห็นไหมน้องเอิญเรียบร้อยแล้วบอกให้น้องเอิญหน่อย น้องเอิญเรียบร้อยแล้ว
ได้เยอะไหม
ช่วยร้อยเลข2ใช่ไหมคะ
เอาไปหมดเลย
ไปเอาบัตรมาด้วยไปเอาบัตรตัวเองมาด้วยค่ะ สวย นี่เลข2ใช่ไหมคะ
มันไม่หลอด มันได้สอง
น้องเอิญถือรอเพื่อนเลข2เพื่อนมาให้เพื่อนมาร้อยตรงนี้อันนี้เลข7ใช่ไหมเลข7เรานับก่อนครบไหม1 2 3 4ยังไม่ครบได้เพิ่งจะได้4อันเองลูกอันนี้เลขอะไรคะ เลข8นะ1 2 3 4ยังไม่ครบไปเอาใส่อีก4อัน อันนี้เลขอะไรคะเลข6อ๋อนี่เลข9เลข9ยังไม่ครบเลยเพิ่งจะได้2เอาอีก7นับด้วยเวลาหนูร้อยหนูนับด้วย1 2 3อันนี้เลขอะไรคะเลข3นับ1 3โอเค ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปร้อยใส่ไม่เป็นไร เลข3เดี๋ยวคุณครูมัดให้เอาเพียงถือไว้โอเค คุณครูมัดให้ ได้เลย เลข2โอเคอันนี้เลขอะไร เลข2อุ้ยร้อยมาตั้ง4เกินไปเอาออก อันนี้เลขอะไรคะ เลข4ร้อยมาเกินก็ต้องเอา4อันอันนี้เกินไปนับก่อน
ไปตามก็เกิน
ได้เลขอะไรคะ เลข7ยังไม่พออีก3อันนี้เลขอะไรเลข2
อีกสาม
เดี๋ยวค่ะอันนี้เลข2ของใส่ถุง
แค่นี้เอง
ใครก็ไม่ได้หรอกแม่เอาออกไปเลยเอาไป
ยาวๆเลย
2 5เก่งมากปรบมือให้สกายหน่อยค่ะ ผมแตะไหล่แตะผมแตะไหล่แล้วก็ตบตบตบแตะผมแตะไหล่แล้วเอามือวางไว้บนตัก นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง ลงหรือยังคะ ลงแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะลูก สนุกกับ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยสนุกกับตัวเลขเมื่อกี้เราได้ทำกิจกรรมอะไรไปคะ ทำกิจกรรมอะไรคะ ร้อยครูให้เด็กร้อยเชือกกับอะไรคะ ร้อยเชือกกับหลอดให้เท่ากับจำนวนตัวเลขใช่ไหมคะอะตอมฟังคะให้คุณครูให้เด็กจับอะไรคะ ก่อนที่จะจับหลอดจับอะไร จับฉลากตัวเลขว่าได้เลขอะไรใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เด็กร้อยอะไรคะ ร้อยเชือกกับหลอดใช่ไหมคะ ให้เท่ากับตัวเลขที่เราจับฉลากได้ใช่ไหมคะสมมติน้องปีใหม่คะครูแพรจับได้เลข1ครูแพรต้องร้อยหลอดกี่อันคะ1อัน แล้วเลข3ร้อยหลอดกี่อันคะลูก3เลขอะไรคะ เลข5ร้อยหลอดกี่อันคะ5อัน แล้วไหนใครจับฉลากได้เลข10ร้อยหลอดกี่อันคะขุน
7 8 9
ขุนบอกว่าขุนร้อยหลอดกี่อันคะลูก4อัน แล้วสกายจับได้เลขอะไรลูก เลข5ร้อยหลอดกี่อันคะ
1 2 3 4 5
โอ้ปรบมือให้สกายหน่อยค่ะ บัตเตอร์จับฉลากได้เลขอะไรลูก เลข6ร้อยหลอดกี่อัน
1 2 3 4 5 6
โอ้ปรบมือให้บัตเตอร์หน่อยค่ะ ลุกขึ้นค่ะน้องเอิญนะคะ ได้เลขอะไรคะ ได้เลขอะไรบอกค่ะก่อนได้เลขอะไรลูก
ได้เลข
ได้เลข3ร้อยหลอดกี่อันคะ
3 2 3
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งทุกคนเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนตัวเลขกัน ลุกขึ้นนั่งดีเหมือนเพื่อนครับลุกขึ้นครับ เหยียดเท้าตัวเองโอเคน้องปีใหม่กับน้องแปมทบทวนตัวเลขพร้อมกัน1 2
3 4
เอ๊ะ4แผงไม่ไปเลยเลขอะไรคะ3 4ยังไม่6เลข6 7 8เลข9แล้วก็เลข10อ่ะจับสลับดีกว่าดูที่เด็กจะจำตัวเลขได้ไหมรู้จักตัวเลขไหมอะตอมไตตัน ดูนะรู้จักตัวเลขไหม
4
เลขอะไรคะ ใช่ไหม มานับก่อนว่ามันใช่หรือเปล่านับพร้อมกัน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมากเลยค่ะปรบมือหน่อยค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกหนึ่งอีกหนึ่งอ่ะเลขอะไรคะ เลขอะไรลูก เลข5อ่ะเลขอะไรคะ เลข4อ่ะนับพร้อมกัน1 2 3 4อ่ะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากเลยเยี่ยมเลยค่ะเด็กรู้จักตัวเลขนะคะ เลข1ถึง10เก่งมากเลยค่ะเอาพนมมือขึ้นอ่ะขอบคุณค่ะพร้อมกัน ขอบคุณ